สิ่งใดที่พระเจ้าพูดพูดมาเนี่ยแล้วเรารู้สึกแปลกๆเนี่ย เฮ้ยมันมีเหตุผลมันมีนัยยะสำคัญของมัน นะ แต่เหตุผลคืออะไรนั้นน่ะเราอาจจะบางทีก็ยังไม่รู้ไง นะ ไปดูอย่างหนึ่งพระองค์จะพูดว่าดินน้ำไฟลม แต่เดี๋ยวนี้มีแต่ก่อนมีหนังที่สร้างขึ้นมาเรียกว่าดินน้ำลมไฟอ่าเห็นนะ ระเบียบถ้อยคำสลับกับพระพุทธเจ้า แต่ของใครมีเหตุมีผลอ่า พระเจ้าเรียงอย่างนี้ พอเราไปดูไปเราไปทำเรื่องหนังสือภพภูมิ เราไปเจอที่พระเจ้าตรัส เรื่องการเกิดของสัตว์ในครรภ์ มันจะเป็นก้อนเนื้อก่อน ก้อนเนื้อชิ้นเนื้อนะ เท่ากับว่า ดินมาก่อน พอดินมาปุ๊บเนี่ย น้ำเลือดน้ำเหลืองเข้าไป น้ำ เกิดความร้อน ธาตุไฟ ออกมาปุ๊บ ลมอากาศเข้าหมอก็ตีก้นเด็กร้องแว อากาศก็เข้าไปอ่ะ ดินน้ำไฟลมเห็นนะ เวลาตาย ลมหมดไหม หมดลมไปก่อน <laughs> นะอ่า ลมลาก่อนเลย นะ ธาตุสี่นี่ พอลมหมดเป็นไง ตัวเย็นไหม อ่าตัวเย็นไฟไปใช่ไหม อ่า พอไฟไปเสร็จ เริ่มอืดเริ่มบวม นะน้ำเหลืองน้ำหนองมา ไหลลงพื้นดินใช่ไหม น้ำไป เหลือกระดูกไว้ให้เราดูหน่อย ใช่ไหมอ่า กระดูกก็บางที สี่พัน ห้าพัน ปียังอยู่เลย แห้งหมดแล้วน้ำไม่มีแล้วเห็นไหม เวลาตายมันย้อนกลับเป็นระเบียบเวลาเกิดมันเปลี่ยนตามนี้เวลากลับมันตามนี้เห็นไหม พระองค์จึงพูดดินน้ำไฟลมทั้งชีวิตอีกเหมือนกัน นี้เป็นระเบียบถ้อยคำของตถาคต พวกเราเนี่ยเวลาเรียกเรียกพ่อแม่ใช่ไหม พุทธเจ้าเรียกแม่พ่ออ่าเห็นไหมเรียกกลับกับเราอีกแล้วอืม ทำไมเราเรียกพ่อแม่อ้าวมีเหตุผลไหม ไม่รู้อ่ะเพราะเรียกกันมาอ่า แต่พุทธเจ้าเรียกแม่ก่อนพ่อเพราะอะไร อ่ามีเหตุผล พุทธเจ้าบอกว่า มารดามีอุปการะก่อนบิดา เลี้ยงดูลูกอยู่ในท้องก่อนพ่อไง อ่ามีอุปการะก่อนไหม อ่า ดูแลบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรเนี่ยดูแลบุตรก่อน ดังนั้น คำว่าบุพการี กาลีกาละแปลว่าการกระทำปุพพะแปลว่าก่อน ใครมีการกระทำก่อนพ่อหรือแม่ แม่ แม่มีการกระทำต่อลูก ก่อนพ่อ คือเลี้ยงดูมาก่อน ดังนั้นพระองค์จึงเรียกแม่พ่อ และการตอบแทนบุญคุณให้ตอบแทนแม่ก่อนพ่อ <laughs> เห็นไหมเรียงลำดับหมดเลย อ่าเวลาได้เงินมาแล้วจะใช้จ่ายทรัพย์เนี่ยเลี้ยงดูมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรเห็นนะ เลี้ยงหมดเลย ดังนั้นคำพระศาสดาของเราจึงเป็นระเบียบแห่งถ้อยคำเรียงลำดับทุกอย่าง แล้วใครจะพูดได้อย่างพระองค์ใช่ไหมไม่มีเลย พุทธวจนะอย่างเดียวเลยคำพระองค์เป็นระเบียบระบบ และไม่มีพลาด ตลอดชีวิตไม่มีพลาดอะโยม ไม่มีพลาดเพราะอะไรเพราะพระองค์ตรัสไว้กับอคิเวสนะว่าอคิเวสนะ จำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งจิตไว้ในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในพระองค์เนี่ย กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว นะ ดังนั้นเมื่อพระองค์รู้แล้วว่าพระองค์เนี่ยคือคนเดียวที่ทำได้ และไม่มีใครในโลกนี้ทำได้ พระองค์ก็เลยต้องบอกสาวกว่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกขุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น เห็นนะ ข้อนี้ข้อเดียวก็บัญญัติอะไรใหม่ไม่ได้แล้วจริงไหม ห้ามห้ามบัญญัติอะไรใหม่ อืม ห้ามบัญญัติใหม่ เมื่อไม่อาจบัญญัติใหม่ได้อ้าวเราจะ เผยแผ่พระธรรมคำสอนยังไง ก็จำเอาไป แล้วก็ พูดจากการทรงจำเหมือนภิกขุในครั้งพุทธกาล ราชกุมารมาถามกษัตริย์มาถามใครมาถาม เรื่องนี้เป็นยังไงก็จะบอกว่าพระผู้มีพระภาคตรัสไว้อย่างนี้ เรื่องนี้เป็นยังไงพระผู้มีพระภาคตรัสไว้อย่างนี้เห็นนะ เรื่องนี้เป็นยังไงไม่รู้ตอบไม่ได้นั่งนิ่งอืมเห็นนะ ภิกขุอยู่รูปหนึ่ง มีกษัตริย์จะมาถาม <coughs> ภิกขุรูปนี้ตั้งกติกาก่อนว่า ถ้าตอบไปแล้วเนี่ยอย่าถามอีกนะ อืม เพราะเดี๋ยวจะตอบไม่ได้เพราะรู้แค่นั้นรู้แค่ที่ตอบได้นะกษัตริย์เนี่ยโอเคตกลงตกลง นะ เพราะนั้นก็จะตอบได้เท่าที่ตอบนะอืม เพราะว่าเป็นภิกขุใหม่ยังมีสุตตะไม่เยอะ ก็จะตอบอะไรไม่ได้ นะก็เป็นธรรมดาไม่เป็นไร นะ การที่บุคคลนั้นเนี่ย ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่เนี่ย พระองค์ก็บอกว่า อันเนี้ยเป็นรัตนะห้าแล้วอืม เป็นรัตนะห้าแล้ว แค่เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ไม่มีใครดึงเราไปได้ นะไม่มีใครดึงเราไปได้ เรามั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อืม ดังนั้นความไม่หวั่นไหวเนี่ยเป็นมาตรฐานเลยนะ โสดาบันเนี่ยจะมีมาตรฐานสามอย่างเนี่ย ที่คงตัวไว้ก็คือ ความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวตัวนี้คงตัว ส่วนข้อที่สี่เนี่ยจะเป็นตัวแปร บวกกับศีลห้า เป็นโสตาปัตติผล ถ้าศีลห้าเรายังไม่ดี เอาอะไรมาชดเชย เอาปัญญามาชดเชยคือการเห็นอริยสัจสี่ นะสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป เห็นอริยสัจสี่บวกมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นโสดาบัน ศีลก็ยังกระพ้องกระแพ่งปัญญาก็ไม่ค่อยดีโยมจะทำยังไง เอาอะไรมาชดเชย นะ เอาการให้ทาน นะ แต่ต้องเป็นการให้ทานที่วางจิตถูกต้อง คือละความตระหนี่อันเป็นมลทิน อืมนะต้องละความตระหนี่ ให้ทานละความตระหนี่ตัดกับช่างไม้ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บวกเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาค่านปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทาน อยู่คลองเรือน เธอเป็นโสดาบันบอกช่างไม้เห็นนะอืม หรือ อีกนัยยะหนึ่งคือมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วมีศีลห้า แค่สามข้อแรก สอง อีกสองข้อยังไม่ไม่ครบนะแต่ไปเพิ่มอะไร ไปเพิ่มสัมมาวาจาสี่ นั่นคือเอาข้อที่สี่ในศีลห้าไปด้วยแล้วเพิ่มวาจาอีกสามคือ ไม่พูดยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ สามอันนี้จะมาแทนเรื่องสุรา นะอ่า สามอันนี้มาแทนสุรา นะ ดูแล้วยากกว่าไหม ยากกว่านะ เพราะอะไร เพราะไม่ดื่มสุราก็ยังพูดเพ้อเจ้อไง อ่าถ้าดื่มสุราเนี่ยไม่เหลือเลย นะเพ้อเจ้อหนักเลย ดังนั้นการคุมการพูดเพ้อเจ้อเนี่ยสำคัญนะ พูดเพ้อเจ้อทีนี้เพ้อเจ้อคือคำอะไร พระองค์บอกว่า เป็นคำที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสีย เป็นวาจาไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิง ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ลักษณะคำพูดอย่างนี้เรียกว่าเพ้อเจ้อ สัมผัปปลาปะ นะคำพูดเพ้อเจ้อ คำพูดเพ้อเจ้อนี้วิบากอย่างเบา จะทำให้เกิดอะไร เราอยู่ในสังคมเนี่ย ระวังจะเจอวิบากอย่างเบาตรงนี้ ถ้าเราพูดเพ้อเจ้อคือคำพูดที่ไม่มีใครเชื่อถือ นะ คำพูดโยมไม่มีเครดิต เกิดจากวิบากของการพูดเพ้อเจ้อ ดังนั้นให้เราฝึกคุมวาจา อย่าพูดเพ้อเจ้อบ่อย ให้ลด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 ลงมา ลองฝึกดูนะแล้วต่อไปเนี่ยโยมทำการค้าขายเนี่ยโยมจะรู้สึกเลยว่า คำพูดเรามีเครดิตสูงมากพูดอะไรคนก็เชื่อ นะเพราะเราฝึกการพูดของเรา และเวลาเราฝึกการพูดเนี่ยสัมมาวาจาเนี่ยโยมจะรู้เลยว่า เวลาเราคุยกับใครแล้วคนเนี้ยฝึกไหมเพราะเราเคยฝึกมาก่อน เราก็จะรู้ว่าอ๋อคนเนี้ยไม่ได้รับการฝึกคนนี้รับการฝึกจะพูดปุ๊บอึ๊บหยุดนะนะ จะรู้จักการดูจิตของตนเองเพราะเวลาจะพูดเนี่ยต้องคิดก่อนไหมคิดก่อน นะ หรือ ของใครเนี่ยปากไวเท่าความคิดเลยเนี่ยนะนะ คิดว่าโอ้ยไม่ได้คิดก่อนหรอกปากพูดมาก่อนเนี่ยลองหยุดพูดดูสัก สองสามชั่วโมง นะพวกเข้าคอร์สปฏิบัติอะไรทั้งหลายเนี่ยจะรู้สึกนะ พอหยุดพูดปุ๊บเนี่ยใจมันผลิตนะอยากจะคุยกับคนโน้นอยากจะคุยกับคนนี้ โอ้โหอัดอั้นตันใจนะ พอ เลิกคอร์สเนี่ยคุยกันเป็นนกกระจิบกระจอกเลยจุกจิกจุกจิกจุกจิกนะอืมอั้นมานานหลายวันไง นะ ดังนั้นเวลาจะพูดเนี่ยมันจะคิดก่อนหมดนะ เวลาเราจะทำอะไรดีไม่ดีคิดก่อนหมดนะนะ ดังนั้นการตัดความคิดได้เนี่ย มันจะทำให้เราเป็นอะไรรู้ไหม สูงขึ้นกว่าโสดาบันเป็นสกทาคามี ดังนั้น สกทาคามีจะสกัดความคิดและ จะละกามอันเป็นทิพย์ทิพพากามา หรือปณีตากามา พระองค์เปรียบเหมือนบุรุษตกน้ำเจ็ดจำพวกที่กำลังว่ายน้ำเข้าสู่ฝั่ง พวกโสดาบันเนี่ยเขา ยังลอยตัวเขาแค่ลอยตัวเขาไม่ว่ายน้ำนะ พวกนี้ยังพอใจอยู่ในกามของมนุษย์ เขาก็เลยไม่ว่ายน้ำแต่เขาก็มีกำลังไม่เสื่อม ลอยตัวอยู่ได้เหลียวดูรอบๆเห็นฝั่งแต่ยังไม่อยากว่าย <laughs> ขี้เกียจอยู่กำลังไม่พอ อ่า พระองค์จึงเปรียบโสดาบันว่าเป็นบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกประเภทลอยตัวอยู่เหลียวดูรอบๆและเห็นฝั่ง พอจะขึ้นสกทาคามีพวกนี้ เริ่มว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ดังนั้นคนที่ว่ายน้ำเลยคนที่ลอยตัวไหม เลย มันเลยมาแล้ว แล้วว่ายเข้าสู่ฝั่งนะไม่ใช่ว่ายออกจากฝั่งนะ เพราะเขาเหลียวดูรอบๆก่อนแล้วรู้ว่าอะไรคือฝั่งถูกต้องไหมอืม ดังนั้นถ้าไม่เหลียวดูรอบๆเนี่ยผุดขึ้นมาปุ๊บว่ายเลยเนี่ยมีสิทธิ์ว่ายออกจากฝั่งใช่ไหมอ่านั่นนะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่ตกอะไรเล็กๆน้อยๆโสดาบันเนี่ย ลอยตัวนะเหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่งอืมเห็นนะ พอสกทาคามีปุ๊บว่ายเข้าสู่ฝั่ง ฝั่งคือที่ไม่มีน้ำถูกต้องไหม ที่ไม่มีน้ำ ที่ไม่มีน้ำก็คือที่ปราศจากกาม นะหรือที่ปราศจากภพนี่นะ ที่ไม่มีน้ำ จากน้ำสู่ที่ไม่มีน้ำลอยคออยู่กลางน้ำ มนุสสเกหิกาเมหิ นะ พอใจในกามของมนุษย์ แล้วปฏิบัติกามของมนุษย์อย่างถูกต้องคือโสดาบันถูกต้องยังไง คือมีศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาห้าข้อนี้พอ อ่า ห้าข้อทำให้ดีทำห้าข้อนี้ให้ดีให้เป๊ะนะ เป็นโสดาบันละพอใจตรงนี้ แต่พอจะเลยมาปุ๊บเนี่ยก็เริ่มกำจัดความคิดละเพราะรู้แล้วว่า ตัวความคิดนี่แหละ เป็นตัวกามอันละเอียดเป็นตัวกามที่แท้จริงอ่า ก็จะเริ่มทิ้งความคิด พอเริ่มตัดความคิดเรื่อยๆปุ๊บพวกนี้คือพวกว่ายน้ำพวกว่ายน้ำนี่เลยพวกลอยตัว พระองค์จึงบอกว่าสกทาคามีเนี่ยอินทรีย์แก่กล้ากว่าโสดาบันอืม ดังนั้นสิ่งที่ขวางกั้นเขาระหว่างกามของมนุษย์กับความไม่มีกาม คืออะไร คือกามอันเป็นทิพย์ ความไม่มีกามคือพวกพรหม เริ่มจากรูปภพคือพรหมกายิกานังเทวานัง ดังนั้นภพที่อยู่ระหว่างนี้คือเทวดากามภพทิพพากามา จะมีหกชั้น จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี ทีนี้หกชั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่า จะขึ้นมาได้ด้วยการให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีล มีประมาณยิ่ง นะ แล้วมันต่างกันยังไงในเมื่อก็แค่ ทำทานกับรักษาศีลมีประมาณยิ่งเหมือนกัน แล้วทำไมมันต่างกันถึงหกชั้น ต่างกันเพราะการให้ทานหรือรักษาศีลขณะนั้นเนี่ย วางจิตไม่ถูกต้อง ไม่ถูกยังไง หวังผลในทาน มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไป จักได้เสวยผลของทานนี้ พวกนี้ไปเกิดจาตุมหาราชิกะ และหลังจากตายจากจาตุมหาราชิกะแล้ว ก็เป็นอาคามีคือไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย พวกที่สองไม่คิดแบบแรกแต่คิดว่าให้ทานเป็นการดีไปเกิดในชั้นดาวดึงส์ พวกที่สามไม่คิดสองแบบแรกแต่คิดว่า ทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย อันนี้ไปเกิดในชั้นยามาอืม อีกพวกหนึ่งคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ ไม่ให้ไม่ควร ไปเกิดในชั้นดุสิต อีกพวกหนึ่งก็คิดคล้ายๆกันแต่ ให้เพราะว่าไปเชื่อฤาษี หรือสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่แนะนำมา อันนี้ไปเกิดเป็น นิมมานรดีสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง อีกพวกหนึ่ง คิดว่าให้ทานเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ นะพวกนี้มาเกิดเป็นปรนิมมิตวสวัตตี การวางจิตทั้งหมดนี้ยังไม่พ้นนรก ให้ทานแบบเดียวที่พ้นนรกได้ จำไว้ดีๆเพราะว่า พวกเรามีการให้ทานกันอยู่ตลอดเวลา นะ ให้ทานกับคนเจ็บป่วยไข้ให้ทานกับญาติสาโลหิตที่มาเยี่ยมบ้าน ญาติจะออกจากบ้านไปก็ให้ผลหมากรากไม้ติดตัวไปเดินทางไปกินตอนเดินทาง ทุกขณะมีการให้ทานอยู่ตลอดเวลา ให้ ให้มีการให้ทานโดยวางจิตว่า ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต คือการละความตระหนี่อันเป็นมลทินนั่นเอง นะ อันนี้ จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังและหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว เขาจะเป็นอนาคามี นะอริยบุคคลขั้นที่สาม นะผุดเกิดอีกหนึ่งคราวแล้ว ก็จะปรินิพพาน นะ ดังนั้นอันนี้ก็คือเหตุปัจจัย นะของการ อยู่ในเทวดากามภพหกชั้นว่าหกชั้นนี่มันต่างกันยังไงเพราะเหตุอะไร เห็นไหมว่าพระเจ้าเนี่ยบอกหมดทุกเรื่อง อยู่ที่ว่าเราเนี่ยสั่งสมสุตตะมากพอไหม ถ้าสั่งสมมากพอเราจะรู้คำตอบรู้เหตุปัจจัยหมดเลย อยากรู้อะไรในโลกนี้พระพุทธเจ้าบอกไว้หมดแล้ว นะ